สวัสดีครับ พบกับผมนายc-gru นะครับ ก็เป็นประจำนะครับที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพอดีผมได้ทำการ format เครื่องและก็ลงระบบปฏิบัติการ Windows ใหม่ นะครับและก็ทุกครั้งที่ผมลงระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ยผมก็จะ มีการกำหนดค่าต่างๆนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับวันนี้ก็เลยนำ เทคนิคการกำหนดค่าส่วนตัวของผมนะครับมาแชร์กับเพื่อนๆนะฮะ ก็ ในส่วนของระบบปฏิบัติการ Windows ที่ผมติดตั้งลงไปนี้ก็จะเป็น Windows 7 นะครับเป็น Windows 7 RTM 6.1.7600 นะครับแล้วก็หลังจากที่ ลงในส่วน driver ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพบกับ หน้าจอของ Windows ประมาณนี้ นะครับ โดยบางเครื่องเนี่ยนะครับในส่วนของ taskbar เนี่ยมันจะใส นะครับเนื่องจากว่า Windows เนี่ยรู้จัก กับการ์ดจอนะครับแต่ในส่วนของเครื่องของผมเนี่ยเจ้า Windows เนี่ยมัน ยังไม่รู้จักกับการ์ดจอนะครับหน้าตามันจะเป็นในลักษณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นนี่ผมจะมา กำหนดนะฮะในส่วนของ theme กันก่อน นะครับจะคลิกขวาที่ Desktop นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Personalize นะฮะ <coughs> จะเห็นว่าในส่วนของ theme เนี่ยที่มันกำหนดมาให้นะครับจะเป็น Windows 7 Basic นะครับ ซึ่ง มันจะเลือกตรงนี้ในกรณีที่ Windows ยังไม่รู้จักนะฮะไม่รู้จักกับ driver ของการ์ดจอ นะครับ ถ้า Windows รู้จักในส่วนของ driver การ์ดจอนะครับเวลาติดตั้งไปแล้วนะครับหน้าตามันจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับก็คือ ในส่วนของ theme เนี่ยในส่วนของ taskbar นะครับหรือว่า Title Bar เนี่ยมันจะใส นะฮะ ตรงนี้นะครับในส่วนของ theme เนี่ย เราสามารถที่จะเลือก theme ต่างๆนะครับได้ตามต้องการนะครับผมจะเลือกไปในส่วนของ Landscape นะครับเพราะว่าผมชอบในส่วนของ taskbar ออกดำๆทึมๆนิดๆนะฮะ เอาละเสร็จแล้วก็ปิดลงไป นะครับถัดไปนะครับ ผมจะมากำหนดค่าในส่วนของ แป้นสลับภาษานะครับซึ่ง คีย์สลับภาษาที่เรามักจะใช้งานกันเป็นประจำนะครับสำหรับคนไทยนะครับก็จะเป็นคีย์ตัวหนอนนะครับหรือในภาษาอังกฤษจะเรียกว่าคีย์ไทยนะฮะ ซึ่งคีย์นี้ก็จะอยู่นะครับใกล้ๆปุ่ม Escape นะครับอยู่ซ้ายมือ ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับค่ามาตรฐานนะฮะที่ Windows ตั้งมาให้นะครับ จะไม่กำหนดเป็นคีย์ตัวหนอนนะครับ แต่จะกำหนดเป็นคีย์ alternate shift นะครับทางด้านซ้ายของแป้นคีย์บอร์ดนะครับ เมื่อเรากดคีย์ alternate shift นะฮะจะเห็นว่าในส่วนของ การสลับภาษาเนี่ยมันจะสลับไปเป็นภาษาไทยนะครับ กดอีกครั้งนะฮะมันจะสลับไปเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ตรงนี้ผมจะเข้าไปเปลี่ยนนะฮะคีย์สลับภาษาให้เป็นคีย์ตัวหนอนนะครับ โดยเข้าไปที่เมนู Start นะฮะแล้วก็เลือกไปที่ Control Panel นะครับ ในหน้าต่าง Control Panel เนี่ยให้มองไปที่หัวข้อ Clock Language and Region นะครับ ตรงนี้ให้คลิกเลือกไปที่ Change Display Language นะครับ ในหน้าต่าง Region and Language นะครับ ในแท็บ Keyboard and Language เนี่ยนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม Change Keyboard นะฮะ จะพบกับหน้าต่าง Text Service and Input Language นะครับ ตรงนี้ให้เลือกไปที่แท็บ Advanced Key Setting นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Change Key Sequence นะครับ ในหน้าต่าง Change Key Sequence นะครับ ในหัวข้อ Switch Input Language เนี่ยจะเห็นว่า ค่ามาตรฐานนะครับ มันกำหนดเลือกอยู่ที่ Left Alternate บวก Key Shift นะครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนไปเป็นคีย์ตัวหนอนนะครับ โดยเลือกไปที่ Grave Accent นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ คลิกปุ่มโอเคไป นะฮะ แล้วก็จะปิดตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้เวลาเรากดคีย์ตัวหนอนนะครับ คีย์ในส่วนของภาษาเนี่ยมันก็จะสลับนะฮะ มันจะสลับเรียบร้อยแล้ว นะครับ ถัดไปนะครับ สิ่งที่ผมจะกำหนดต่อไปนะครับ ก็คือในส่วนของ taskbar นะครับ taskbar เนี่ยมันมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับ ซึ่ง เวลามันใหญ่เนี่ยแล้วก็เวลามันมีไอคอนออกมาเนี่ยมันจะแสดงได้น้อยนะฮะแล้วก็มันไปกินพื้นที่การทำงานของหน้าจอลงไปนะครับ ตรงนี้ผมจะเข้าไปกำหนดค่าในส่วนของ taskbar นะฮะโดยคลิกขวาที่ taskbar ครับเลือกคำสั่ง properties นะครับ ในหน้าต่างนะฮะ taskbar and start menu properties นะครับ ผมจะเลือกไปที่ use small icon นะครับแล้วคลิกปุ่ม apply นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ taskbar เนี่ยไอคอนต่างๆเนี่ยมันจะเล็กลง มันจะทำให้ในส่วนของ taskbar เนี่ยมันเล็กลงไปด้วยนะครับ ถัดไปนะครับ จากนั้นผมจะมากำหนดค่าในส่วนของ notification area นะครับ ซึ่งก็คือในส่วนของ system tray นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีส่วนที่ซ่อนนะครับ กับส่วนที่แสดงออกมานะครับ ตรงนี้ให้เลือกไปที่ปุ่ม Customize นะครับ ในส่วนของ Volume นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกซ่อนมันลงไป เพราะว่า ในส่วนของ Sound Driver นะครับ ที่ผมติดตั้งลงไป มันจะมี ในส่วนของ Realtek HD Audio Manager นะครับขึ้นมาให้กำหนดค่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของไอ้ Sound System มาตรฐานนะครับ ในการกำหนดค่าเสียงของ Windows นะครับที่มีมาให้นะครับ ผมจะไม่ใช้นะครับ ตรงนี้ก็จะเลือกเป็น Hide Icon and Notification ไป นะครับ แล้วก็ ให้มาดูนะครับว่าในส่วนของไอคอนของมันจะหายไปแล้ว นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Realtek HD Audio Manager เนี่ยผมจะเลือกเป็น Show Icon and Notification นะฮะ ก็จะเห็นว่าไอคอนของมันแสดงโผล่ขึ้นมานะครับ จากนั้นในส่วนของAction Center นะครับ ตรงนี้ นะครับ มันจะเป็น ส่วนสำหรับแจ้งนะฮะ ว่า เครื่องของเราขาดอะไรบ้าง ต้องอัปเดตอะไรบ้างนะฮะ ตรงนี้ก็ ผมจะให้มันโชว์เฉพาะ only show notification นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Windows Explorer ตรงนี้นะครับ จะเลือกเป็น Show Icon and Notification นะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ผมจะใช้งานบ่อยโดย เวลา เสียบไดรฟ์นะฮะ external นะครับ หรือ flash drive นะครับ เวลาจะนำไดรฟ์ออกนะครับ อย่างปลอดภัยเนี่ย ก็จะมาเลือกที่ตรงนี้นะครับ โดยตรงเนี้ย ในเครื่องของผมเนี่ยจะมีเสียบไดรฟ์ external อยู่อีก2ไดรฟ์ นะฮะ ก็เวลาออกเราจะมาเลือกที่ eject disk นะฮะ ตรงนี้เสร็จแล้วคลิกโอเคไป นะครับ จากนั้นไปดูในส่วนของ Start Menu กันบ้างนะครับ ตรง Power Button Action นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ ซึ่งก็คือในปุ่มนี้ นะฮะ Shutdown นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดเป็นอย่างอื่นได้นะครับ เช่น Restart นะครับ Apply นะฮะ จะเห็นว่ามันจะกลายเป็น Restart นะครับ แล้วในส่วนของ Shutdown จะไปอยู่ตรงนี้แทน นะครับ แต่ตรงเนี้ยให้มันเป็น Shutdown นี่จะสะดวกที่สุดแล้วนะฮะ จากนั้น ในส่วนของ Customize นะฮะ ตรงนี้ผมจะเลื่อนลงมาล่างสุดก่อนเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Use Large Icon นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีเครื่องหมายเช็คอยู่ ซึ่งจะทำให้ไอคอนในส่วนนี้นะครับ มันจะแสดงด้วยไอคอนขนาดใหญ่ นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ number of recent program to display นี้นะครับ มันจะแสดงอยู่ที่ 10 นะฮะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ตรงนี้ถ้ากำหนดไปเป็น 12 นะฮะ apply นะฮะ จะเห็นว่ามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือส่วนของโปรแกรมนะครับ ที่เรา เคยเปิดใช้งานนะครับ หรือเปิดใช้งานบ่อยๆเนี่ย มันจะมาแสดง อยู่ใน list นี้นะฮะ ตรงนี้นะครับผมจะเลือกกำหนดในส่วนของ ไอคอนนะครับให้เป็นขนาดเล็กนะฮะแล้วก็ตรงนี้ผมจะเพิ่มมาเป็นสัก 14 นะครับแล้วก็ในส่วนของ number of recent item นี่นะครับผมจะเลือกเป็น 14 เช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นในส่วน เดี๋ยวผมจะ apply ทีนึงก่อน นะฮะเราจะเปิดให้ดูทีนะครับเอาล่ะตรงในส่วนของ recent item นี้นะฮะ มันจะเป็นในส่วนของไฟล์ที่เราเปิดจากโปรแกรมต่างๆนะครับก็คือตรงนี้นะฮะมันก็จะแสดง list รายการออกมานะครับมันสามารถแสดงได้ ลงมาเรื่อยๆนะครับในที่ว่างด้านล่างนี้นะครับ ถัดไปนะฮะในส่วนของ run command นะฮะผมจะเลือกนะฮะให้มันมี คำสั่ง run นะครับอยู่แถบนี้ด้วย นะฮะแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกหน่อยนะครับในส่วนของ Home Group เนี่ยโดยส่วนตัว สำหรับผมเนี่ยจะใช้งานเครื่องนะฮะ ในเครือข่ายในบ้านด้วย นะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนไฟล์กันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Highlight Newly Installed Program นะครับก็จะเป็น ตรงนี้นะฮะที่จะเห็นว่ามันมีไฮไลท์อยู่ก็คือการไฮไลท์โปรแกรมที่ถูกติดตั้ง ใหม่ในเครื่องนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ใช้นะฮะก็จะเอาเครื่องหมายออกไปนะครับแล้วก็ Help นะครับ Help ก็คือในส่วนของ Help and Support ตัวนี้นะครับผมก็จะไม่ใช้นะฮะจะเลือกออกไป นะครับ ตรงนี้ก็หมดแล้วนะฮะก็คลิกปุ่มโอเคแล้วก็โอเคอีกทีหนึ่ง นะครับก็จะเห็นว่าจะมีคำสั่ง run นี่โผล่ขึ้นมานะฮะ จากนั้นนะครับ ถัดไป นะฮะทีนี้มาดูในส่วนของไอคอนกันบ้าง นะครับตรงนี้ผมจะเอาไอคอนเข้ามาเพิ่ม ให้เห็นชัดเจนขึ้นอีกหน่อย นะครับโดย หลังจากที่ติดตั้ง Windows เรียบร้อยแล้วนะครับไอคอนเนี่ยที่มันกำหนดมาให้เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่พอสมควร นะครับซึ่งเวลาเราติดตั้งโปรแกรมลงไปเยอะๆแล้วเราเอาไอคอนมาวางบนหน้าจอเดสก์ท็อปเนี่ยมันจะกินเนื้อที่ของหน้าจอไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะทำการลดขนาดมันลงไปนะครับโดยวิธีการลดขนาดไอคอนเนี่ยเราจะใช้วิธีการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วใช้การหมุนที่ลูกกลิ้งนะครับโดยถ้าหมุนไปด้านหน้านะครับจะทำให้ไอคอนเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นมานะครับและถ้าหมุนมาด้านหลังนะครับหรือหมุนเข้าหาตัวนะครับจะทำให้ไอคอนเนี่ยมันเล็กลงไป นะครับตรงนี้ผมจะเลื่อนลงไปประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็ในส่วนของถังขยะผมก็จะเลือกมาวางไว้ที่มุม นะครับเพื่อแยกออกมาจากโปรแกรมนะครับ จากนั้นนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ ตรงนี้กันบ้างนะครับ ตรง taskbar นะครับ ตรง ในส่วนของไอ้เจ้าโปรแกรม Windows Media Player นะครับ ถ้าเรียกเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะฮะมันจะขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะเลือกที่ Recommend Setting นะฮะแล้วก็คลิกปุ่ม Finish ไป นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเจ้า Windows Media Player เนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้งาน นะครับ ผมจะไปใช้งานโปรแกรม เล่นเพลงตัวอื่นซะมากกว่านะครับ ตรงนี้ผมก็จะเอามันออกไปโดยคลิกขวา นะครับ แล้วก็เลือก Unpin this program from taskbar นะฮะ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมไหนนะครับ ที่ต้องการจะนำมาฝังไว้ในนี้นะครับ อย่างเช่น โปรแกรม Snagit นะครับ สมมุตินะฮะผมต้องการให้มันไว้ใน taskbar นะครับ ผมก็จะคลิกขวา นะครับ แล้วก็เลือก Pin to taskbar นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของโปรแกรมเนี่ย มันจะมาพร้อมใช้งานที่นี่แล้วนะครับ และในส่วนของบนหน้าจอเดสก์ท็อปเนี่ยเราสามารถที่จะลบมันออกไปได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้มัน กินเนื้อที่บนหน้าจอ นะครับ หรือบางโปรแกรมนะครับที่เราต้องการใช้งานบ่อยๆนะครับ บน เมนู Start นะครับ ก็อย่างเช่น สมมุติว่าจะเป็นโปรแกรม Power to Go นี่แล้วกันนะครับ ผมก็จะคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกมันที่ Pin to Start Menu นะครับ ทีนี้เวลาเราคลิกที่เมนู Start เนี่ยจะเห็นว่าโปรแกรม Power to Go เนี่ยมันจะไปโชว์อยู่ด้านบนสุดนะครับของเมนู Start นะครับ พร้อมที่จะเรียกใช้งานง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปคอยหาอยู่ในส่วนของ All โปรแกรมตรงนี้